สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้องกรอกข้าวพี่น้องจ๋าสามมื้อแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่สามเนาะข้าวก็เริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้องแห้งดีแล้วก็เลยสิพากันกรอกไปเรื่อยๆขี้ฟ้าก็แปลนดีอยู่ดอก อันเห็นเพิ่นข่าวนั่นล่ะพี่น้องเฮาก็ย้านเนาะพี่น้องเนาะตากใกล้แห้งแล้วสิมาตกห่ำใส่ก็บ่แม่นแนวนั่นนะอันแต่ว่าลานนี้ก็เลยสิเฮ็ดคูเฮ็ดคูไว้ก่อนขึ้นคูอันหมู่ทางนี้ก็กรอกแล้วค่ะพี่น้องนั่น
ในบ้านนี้บ้าน
กรอกแล้ว
เดี๋ยวมือ
เอ็มพาพ่อใหญ่เข้าห่ม
เอาให้แล้วพาคนนี้เขา
บ่บ่อันบ่แล้วอันนั่นดอกนะนี่พี่น้องกรอกแล้วนะคะทุกคนกรอกแต่บ่ทันแล้ว <laughs> บ่แม่นกรอกแล้วกรอกแต่ยังไม่เสร็จทุกคนอืมกรอกไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนี่หมู่หนึ่งยายสะยายไปลานอยู่หม้องใดก็กรอกไปหม้องหั้นนี่กรอกไปอยู่หน้าอยู่ลานทางนี้ก็มีค่ะพี่น้องเพิงใบบุญอันลานวัดลานว่าเนาะพี่น้องเนาะเพิงใบบุญเพิ่นถ้าเพิ่นได้ลุ่มถังกับถ้าเราได้อันอยู่ลานคอนกรีตกับพันแห้งแห้งเนาะพี่น้องแห้งเร็วนั่นนะจ้ะนี่อาศัยเพิงใบบุญเพิ่นนี่แหละเนาะเราได้ก็ทั้งกินทั้งทานนั่นล่ะพี่น้องข้าวน้ำซ้ำปลาอืมนี่จ้ะพี่น้องวิถีชีวิตของชาวเกษตรกร <laughs> ของชาวไร่ชาวนาแต่ว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้ดีหน่อยก็คือเอารถเกี่ยวเอารถเกี่ยวแล้วเอาขึ้นมาตากแบกขึ้นเล้าพี่น้องบ่ได้คือสมัยตะกี้สมัยตะกี้พันพันเกี่ยวมือเอ้ามึงบ่ทันพอติเอ็มแม่มพี่น้องอากลากอยู่โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องเด้อพอดีเอาเครื่องนี้ไลฟ์สดเอาอีกเครื่องหนึ่งอันถ่ายคลิป <laughs> พี่น้องกำลังสิกรอกข้าวได้ยินเพิ่นว่าพายุมาพอดีกับมันแห้งแล้วว่าจ้าก็เลยอั่นกรอกไปนำกรอกเล่นไปเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ได้เดี๋ยวเด้อนับก่อนสามหกได้แล้วประมาณร้อยกว่าถุงอันที่กรอกแล้วพี่น้องร้อยนิดๆนี่ล่ะกับหมู่อั่นมันนั่นเฮาตากอยู่สนามหญ้ามันบ่ทันได้แห้งปานใดก็เลยผึ่งไว้แหน่ผึ่งแล้วก็สิจั่งกรอกไปนำปีนี้ก็สิได้จักถุงบุพี่น้องก็สิอยู่ประมาณสองร้อยกว่านี่ติเนาะจักกว่าเท่าใดบ่ทันรู้อยู่พี่น้อง <laughs> กรอกบ่ทันแล้วนั่นนะจ้าพี่น้องจ้าเอา นี่ นั่นตาไว้กำลังนี้นี่นะคะพี่น้อง นี่เลย มา มามาพี่น้อง วัดก็เย็นเย็นเด้ออีพ่ออีแม่ สมเพิ่นว่าเพิงใบบุญวัดเนาะ เย็นสวยสวยอยู่ นี่นี่นี่พี่น้องนี่ ตาไว้กำลังกอกอยู่นี่ ยามเฮ็ดเวียกถือกล้องว่าติเพิ่นว่า <laughs> แหงดีบ่เฒ่า
คนจะควบ
<laughs> โต้ยว่าข่อยฮู้จักความ คนฮู้จักความเนาะ <laughs> ยามเฮ็ดเวียกถือกล้อง อืม อืม โอ้ไงทวนๆล่ะ
เราสามีคนละ
วันนี้เอาขึ้นเล้าใหม่อีกติ
อืมเราไม่แข่ง
แห้งหลายมันอั่นยามไปสีมันหักพะนะ พุ่นพี่น้องร้านข่อย มันสนุกแลนวาวมื้อนี้วันหยุด วันนี้วันอาทิตย์พุ่น มันย้อนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องมันล่มเนาะ ขึ้นดีดีสูงสูงได้ยินแต่เสียงธนู ดื้อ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 อยู่ อันนั้นวาวจุฬา อันนี้วาว วาวหางติเฮ้ยนี่ สองดวงเลยพี่น้องพุ่น ดวงหนึ่งสีฟ้าดวงหนึ่งสีแดง ดวงสีแดงเบิดเถอะ พุ่นเล่นหางดีขนาด ของหลานใต้ก็คือกันพี่น้อง อันนั้นของเด็กน้อย วาวขับฝาเลย ของมักของเล่นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง อันมื้อนั้นมันบ่ทันแห้งเลยพี่น้องเลย เลยขึ้นคู่ ขึ้นคู่ไว้ให้เพื่ออากาศข้างล่าง อากาศให้มันหายใจก่อน <sighs> พู้นเสียงธนู ย้อนแต่มื้อคืน สัตว์ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง เล่นหางดีขนาดเลย เมียวะ
บ่
บ่เมียดอกอยากมีหลายกว่านี้มันว่าติ
คือหมดไว้
เอออยากให้มันมีหลายกว่านี้ติ
เออ
<laughs> เบิ่งพี่น้อง เริ่มสิเที่ยงเริ่มบ่ายขี้ฟ้า เป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นมาแล้วเด้บัดนี้เริ่มแหลเอ็นเอ็นมาแล้ว บ่ไว้ใจแล้วเด้พี่น้องบ่ไว้ใจละ เอาเลยกอกเลยแล้วกอกเลยนะนะตั้ง เตี้ย มาพี่น้องเอ้ยขี่ฟ้ามาแล้ว มาค่ะทุกคนกอกข้าวใส่กันก่อนบัดนี้